ฮัลโหล วันนี้จะมาแนะนำ
เดี๋ยว เอาแล้วเหรอ
ตัวใหม่
โอเคสวัสดีครับ ก็วันนี้สวนในบ้านเนาะสวนในบ้านสังกะสีแล้วกันเราสร้างเพจใหม่วันนี้ครับ
ตัวไหนบ้าง
เราจะมาแนะนำตัว Pink AnDaman ซึ่งมีคนที่มีน้อยมาก แล้วใบมันจะลายสวยมาก แล้วก็จะด่างสวย อันนี้เรามาขอแบ่งพี่เขา
ตัวน้อยๆ
แล้วจะตัวน้อยๆเราจะไปถ่ายต้นแม่ให้ดูไป เดี๋ยวจะให้ดูรูปด้วย Pink AnDaman
อ๋อหาลูกอันนี้
นี
อันไหนต้น่ไหน
นะครับ
นี่เราก็ติ๊กเราก็ทยอยไล่เก็บกันเหมือนกัน
อันนี้คือต้นนี้ ดูหน้าจอโทรศัพท์เห็นไหม
เห็นชัดค่ะ
ต้นนี้นะครับ colocasia หรือก็อ่านชื่อตามภาษาอังกฤษเลยผมก็ไม่เก่ง
พิงอันดามัน
Pink AnDaman
เรียกง่ายๆพิงอันดามันเนาะ
ถ้าเขายิ่งด่างนะครับ
ค่ะ
ใบเขายิ่งด่างอ่ะเขาจะยิ่งเหมือนในรูป
อ๋อนี่อันนี้นะเป็นอันนี้
ก้านเขาจะขึ้นเป็นสีชมพูเห็นไหมครับ
อุ้ยใช่ใช่ใช่
เห็นไหม
ชมพูเลยค่ะ
ก้านจะขึ้นเป็นสีชมพู
อ๋อ
คอใบจะเป็นสีแดงอ่ะดูคอใบเนี่ยครับแม่เห็นไหม
อ๋อ
คอใบเป็นสีแดงแล้วต้นใหญ่ ต้นไซส์ใหญ่มากแม่ดูเห็นไหมครับ
โห โอ
ไซส์เขาใหญ่มาก ใหญ่เท่าตัวเราอะ
้ โห
ลำต้นแข็งแรงใหญ่อวบโดนลมไงก็ไม่เป็นไร
ต้นนี้ใช่ไหมคะเนี่ย
ต้นนี้ไม่ใช่ครับต้นนี้จะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่ง
อ๋อ
ต้นนี้จะเป็นไทยสยามด่าง
อ๋อ
นี่ เขาจะไล่ครับเขาจะไล่ด่างก็คือ
แต่อันนี้เห็นชัดกว่าเนาะใบนี้ชัดกว่าเนาะ
อันนี้จะเห็นชัดกว่า
นี่ค่ะ
เนี่ยมันจะไล่มาเรื่อยๆ3ใบเห็นไหมด่างทุกใบ
นี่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 ด่างด่างแล้วก็จะค่อยไล่เส้นใช่ไหมคะพ่อ
ค่อยไล่เส้นยิ่งขาว ยิ่งมีเส้นสีชมพูขึ้น
อื
จะยิ่งไล่เส้นขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
ม อื ม แล้วใบ
นี่คือเสน่ห์ของ Pink AnDaman
หายากนะเนี่ย
มาแน่นอนมาแน่นอนเพื่อนๆดูก้านแม่เดี๋ยวดูก้าน
นี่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 
ใบนั้นเดี๋ยวค่อยดู นี่อ่ะ ใบนี้ก็
อยากจับกับเขาบ้าง <laughs>
เห็นปะอยากจับเห็นปะ มันเหมือนด่างเหลืองๆเห็นไหม
โอ้ยสวยอ่ะ
มาดูก้านมาดูที่ก้าน มาดูที่ก้านเห็นไหมครับ ตัวก้านวิ่งเป็นเส้นเหมือนตัวถ้าเป็นบอนที่เราขายตอนนี้ราคาสูงๆก็มิลกี้เวย์
โอ้ อ่ะค่ะ
นะ ขึ้นมิลกี้เวย์ให้ไหล
ไม่ไหวเหรอคะ
ให้ไหลให้หน่อนะครับ มาซูมมาดูต้นใต้นี้ เห็นไหม เห็นไหมครับ
อ้าวปิดไปแล้วด้วยโอ้โห
ปิดครับเขาไม่ขายแม่นะครับ
ปิด โอ้เขาไม่ขาย
มีไหล
ค่ะ
นี่ไหลอยู่นี่นี่เห็นไหม
โอ
ยาวไปนู่นจะไปโลก้ นอกโลกแล้ว เนี่ยครับขดยาวไปนู่นเลยนะ
โห
นี่ขดมานี่ยาวมานี่ออกไปนู่น อันนี้คือเป็นต้นแม่ของพี่เขา2ต้น คือเขาไม่ได้ขายนะครับ
ค่ะ ให้ดูต้นแม่
ให้ดูต้นแม่ ส่วน ใครอยากได้ต้นเล็ก เห็นไหมหน้าใบหลังใบด่าง
โอ้ใช่เขาชมพูเนาะพ่อเนาะ
ชมพูครับก้านใช่ไหมชมพูเห็นปะ
โอ้ยชอบ
ชมพูยิ่งเจอแดดเห็นไหม
โอ้ชมพูเลย
ยิ่งเจอแดดก็จะชมพูสวยเลยเห็นปะ
ชอบจังชมพูสวยมากนี่ก็น่าใช่ไหมคะพ่อ
ชมพูสวย ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้เป็นไทยสยาม
เหรอ อ๋อโอเค
ชมพูโอเคฝากแค่นี้แล้วกันครับฝากกดติดตามช่องด้วย
สำหรับช่องชื่อ
ช่อง FK 93 นะครับ Garden Home ก็คือเป็นอันเดียวนั่นแหละที่ของเพจสวนในบ้านสังกะสีเนาะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้
เดี๋ยวเราฝากให้
สวนในบ้านสังกะสีกับ FK
สวนในบ้านสังกะสี FK 93 ครับช่อง
โอเคนะ
YouTube
โอเค
ฝากติดตาม YouTube ด้วยครับ FK 93 search เดี๋ยวเจอเลยครับ
ค่ะ มีอะไรทักมาสอบถามได้
ทักมาสอบถามได้ทั้งในเพจแล้วก็ส่วนตัวด้วย
ถ้าตอบได้ ถ้าตอบได้ก็จะตอบให้นะคะ
ถ้าตอบได้ตอบให้
ขอบคุณ
อย่าลืมบอกเราบอกก่อนเรามีต้นเล็กขายนะ
เออจัดเลยทักมาได้เลยจ้า
เรามีต้นเล็กไซส์นี้ขาย ทักมาได้เลยครับราคาไม่แพงมาก
ตอนนี้กำลัง
ตอนนี้กำลังไม่แพงนะบอกก่อนนะตอนนี้ไม่แพงนะ
อี
<laughs> แพงนะ
ก8 วัน จะขึ้นอีก
ใช่ ใช่ตอนนี้ไม่แพงนะฝากบอกก่อนตอนหน้าแพงแน่
โอเคสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีครับ